SUPALAI คือความยืดหยุ่นปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ได้
เป็นเหมือนสถานที่ค่ะ สถานที่ที่ทำให้เราได้เรียนรู้ได้แสดงศักยภาพของเราอย่างเต็มที่
SUPALAI อ่ะเป็นองค์กรที่มีการพัฒนาตลอดเวลาค่ะ
สำหรับเพิ่งมองว่ามันคือการลงมือทำจริงอะ
พื้นที่ที่เปิดโอกาสให้ทุกคนแสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ครับ
คือต้องยอมรับว่าการที่เราเป็นองค์กรที่อยู่มานาน การที่เราเติมพนักงานที่เป็นคนรุ่นใหม่เข้ามาในองค์กร มันทำให้พนักงานเหล่านี้สามารถสัมผัสกับลูกค้าได้ดีขึ้น เราจะปรับเปลี่ยน Product เราการให้บริการของเราให้ตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มนี้ได้ดีขึ้นได้ยังไง ผมว่า challenge ที่สำคัญคือการที่เป็นองค์กรที่อยู่มานาน ซึ่งมีข้อดีใช่ไหมครับ ข้อเสียคือมันก็อาจจะยึดติดกับการทำงานรูปแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็เอา Agile Mindset เข้ามาใช้ทำยังไงที่จะให้พนักงานที่อยู่ในบริษัทมานานแล้ว รู้ข้อดีข้อเสียในการทำตลาดอสังหาริมทรัพย์อย่างชัดเจน blend in กับไอเดียใหม่ๆ จากพนักงานรุ่นใหม่ๆที่เข้ามา ผมว่าถ้ามันประกอบกันได้แล้วเนี่ยมันจะได้เห็น Product ที่ดีขึ้น ตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีขึ้น มันเห็นได้ชัดเลยว่ายอดขายทำได้ดีขึ้น ความพึงพอใจของลูกค้าที่มีต่อบริษัทเรา ดีขึ้นนะครับ
ในส่วนงานที่ปอนดูแลอยู่ตอนนี้นะคะ ปอนก็ทำการตลาดให้กับโครงการอาคารสูงหรือว่าคอนโดมิเนียมค่ะ ด้วยความเป็น SUPALAI อะที่แบบเป็นบริษัทใหญ่ที่เขาอยู่มานานอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่ามันจะเครียดไหมเขาจะคาดหวังมากไหมให้เหมือนแบบเราทำงานเป็นเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอได้มาลองจริง ๆ แล้วอะค่ะมันไม่ได้กดดันหรือว่าเครียดขนาดนั้น เรามีเพื่อนร่วมงานที่ support เรา
ก็งานที่ได้ทำร่วมกันนะคะ ก็คือเป็นงานออกแบบบูธที่ iCreator ค่ะ ซึ่งทางหยีกับพึ่งเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นเหมือนพวกบ้านตัวอย่าง แต่งานที่เป็น Exhibition ที่ใช้ระยะเวลาที่จำกัดอะเราไม่เคยทำเราก็มองว่าแบบมันเป็นงานที่ challenge มากเลย
มัน challenge ตรงที่เหมือนงานเนี้ยเราต้องสร้างความประทับใจให้กับคนที่เขาเดินเข้าบูธเรามา ต้องเหมือนสร้างแบบ first impression เข้าไปเลยว่าเฮ้ยอันเนี้ยน่ารักสวยเราต้องเข้าไปถ่ายรูป ถึงพี่อีจะเป็นแนวราบเพิ่งจะเป็นอาคารสูงเนี้ยมันเลยเป็นจุดที่เอามาเชื่อมกันได้เออแล้วเราก็แบบโฟกัสจุดเดียวกัน
จากครั้งแรกที่เข้ามาครับผมก็เป็นแค่เพียงแค่วิศวกรธรรมดาเนาะที่ต้องดู scope งาน scope งานหนึ่งในหนึ่งโครงการ แต่การเติบโตที่ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องครับก็มีโอกาสที่ผมได้รับมอบหมายให้ดูแลงานที่ใหญ่ขึ้นกว้างขึ้น จนสุดท้ายแล้วอ่ะตอนนี้หนึ่งโครงการของ SUPALAI ก็เป็น scope งานที่ผมต้องเป็นคนดูและต้องเป็นคนรับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นตอนนั้นหรือตอนนี้ก็ต้องบอกตามตรงครับว่าถ้าเกิดเป็นผมคนเดียวคงไม่มีศักยภาพที่จะทำสิ่งเหล่านี้ได้ครับผมมีเพื่อนๆพี่ๆมีทีมงานที่คอย support อยู่ตลอดครับทุกคน คอยเกื้อหนุนกันทำงานกันเป็นทีมเวิร์คครับผมเป็นคนดูหนึ่งโครงการแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่เสร็จขึ้นได้ก็ก็เป็นทีมของเราเหมือนกันครับตอนที่ SUPALAI จัดแข่งขัน Innovation ครั้งแรก ทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ Innovation Award ก็คือทีมของผมเอง Lean Offline ครับในปัจจุบันนี้เนี่ยรางวัล Innovation ที่ทางทีมของผมได้ทำขึ้นมาครับถูกนำไปใช้แล้วก็บรรจุอยู่ใน Standard Detail ของบริษัทเลย แล้วก็ยังใช้อย่างต่อเนื่องครับ
สำหรับหยีนะหยีมองว่า SUPALAI เป็นองค์กรที่ให้คนหนึ่งคนน่ะดึงศักยภาพออกมาทำงานได้อย่างเต็มที่ที่ SUPALAI อ่ะเขาให้แบบทำทุกอย่างจนถึงรู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบพัฒนาเติบโตแล้วก็มีศักยภาพมากขึ้นในทุกด้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเห็นภาพมากขึ้นมันก็คือเหมือนปกติดีไซเนอร์ก็อาจจะดีไซน์อยู่ในกระดาษเป็นภาพเป็น
กระดาษ
perspective ออกมา แต่ว่าที่เนี่ยคือเราอะดูตั้งแต่มันยังเป็นความคิดก็แบบออกมาเป็นจริงในรายละเอียดพวกนั้นอะมันก็จะมีแบบ
สร้างจริง
detail เยอะเยอะมากอะค่ะที่ต้องประสานงานทั้งเรื่องเวลาเรื่องเงื่อนไขของหน้างานจริงอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เราอะเข้าไปอยู่ในในทุกๆ process อะ
ศักยภาพในการทำงานที่เพิ่มมากขึ้น ทั้งการกล้าแสดงออกหรือว่าการแสดงความคิดเห็นต่างๆ ที่เราเองอาจจะไม่เคยมีตรงนี้จากการทำงานที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ณตอนนี้เหมือนเราก็มีตรงนี้มากขึ้น ด้วยความที่เหมือนเราเองก็ต้องดูแลโครงการที่มันค่อนข้างยาก มันจะผ่านทั้งความปวดหัวเนอะแล้วก็ความ suffer พอสมควร แต่ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านี้มันก็ดึงศักยภาพของเราออกมา เหมือนขับเคลื่อนให้เราแบบเติบโตแล้วก็ประสบความสำเร็จในสายงานนี้ค่ะ
เพื่อสนับสนุนการทำงานสมัยใหม่นะครับเราก็มี co-working space นะครับเราตั้งชื่อว่า Meet and Co นะครับซึ่งเป็นความภูมิใจของเราตัวหนึ่งเลยว่ามันมี area ใหม่ๆที่พนักงานแต่ละท่านก็สามารถนำมาใช้นำมาคุยงานกันในแบบที่ informal มากขึ้น แน่นอนสุขภาพเป็นหนึ่งในสิ่งที่เรามองว่าสำคัญ อย่างที่ตึก SUPALAI แกรนด์ทาวเวอร์เนี่ยเรามี Fitness Center แล้วกันนะครับ มีห้องแอโรบิกโยคะ มีตัวห้อง game room แล้วก็มีสนามบาสเกตบอล รวมกับสนามฟุตบอล ที่พนักงานสามารถไป enjoy ได้ ผมว่าสุขภาพเป็นหนึ่งในสิ่งที่เรามองว่าสำคัญ แล้วก็พร้อมสนับสนุนเต็มที่ครับ Facility ต่างๆมีความสำคัญ เรามีส่วนลดในการซื้อบ้านของพนักงาน เรามีส่วนลดให้พนักงานตามอายุการทำงานที่เพิ่มขึ้น เรามีสวัสดิการด้านที่พักอาศัยในแง่ท่องเที่ยวนะครับ ไม่ว่าโรงแรมของเราที่ภูเก็ตที่สระบุรี สวัสดิการด้านการรักษาพยาบาล บริษัทมองว่าการเรียนรู้เป็นสิ่งที่สำคัญ และมันทำให้ต่อยอดการเติบโตของพนักงานในองค์กรได้ เราก็มีทุนการศึกษาไม่ว่าจะเป็นในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับ นอกจากทุนการศึกษาแล้วก็มีเรื่องการ training ซึ่งเรามีทำมาต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับ เราก็มี individual development plan เลย ไม่ว่าจะเป็น training ที่สำคัญในการที่เขาจะเติบโตในสายงานของเขาเอง หรือถ้าเขาอยากจะข้ามสายงานมีการเติบโตในด้านความกว้างของการทำงานนะครับ อันนี้เราก็มี job rotation ที่สามารถทำได้ด้วย เพราะเราคิดว่าการเรียนรู้แบบนี้มันให้พนักงานเห็นสิ่งใหม่ๆ มันก็มาประยุกต์กับการทำงานได้ ก็เป็นสิ่งที่เราพร้อม support นะครับ ผมคิดว่าเรามีการปรับเปลี่ยนองค์กรมากในช่วงที่ผ่านมา แล้วการปรับเปลี่ยนนี้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าขาดคนรุ่นใหม่ที่จะนำไอเดียใหม่ๆและนำมาประยุกต์ใช้แสดงศักยภาพที่เขามีอยู่ผมคิดว่าเราเป็นองค์กรที่พร้อมจะรับการเติบโตของพนักงานนะครับอย่างที่เรียนไปว่าเราอยากเห็นหัวหน้างานรุ่นใหม่ๆเป็นพนักงานที่เติบโตมากับองค์กรและจริงๆเราเราไม่ได้แค่บอกว่าอยากเห็นเราทำให้เห็นมาแล้ว Agile Mindset ตอนนี้ที่เราเซตไว้ในองค์กรค่อนข้างครบถ้วนแล้วที่จะพร้อมผลักดันให้ความคิดความรู้ความสามารถเหล่านั้นเนี่ยถูกนำออกมาใช้และเห็นได้ในองค์กรผมคิดว่าเราเป็นบริษัทที่พร้อมแล้วที่จะให้พนักงานที่เข้ามาร่วมงานกับเราเนี่ยสามารถแสดงศักยภาพได้เต็มที่นะครับ